สวัสดีค่ะ แอดมินกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ สวยสวยอีกแล้วค่ะทุกท่านสวยทุกคลิปดีทุกคันนะคะ สนใจคันไหนทักไปคุยกับผู้ขายได้โดยตรงด้วยนะคะ ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือเม้นสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ มาฟังรายละเอียดของรถกันดีกว่าเนอะ Nissan navara cab ค่ะ คันนี้เจ้าของลงเครื่อง J มานะคะ เครื่องเบนซิน 2J เกียร์ออโต้ ราคา 148,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์ปี 07 สีน้ำตาลสวยๆ เครื่องยนต์เบนซิน 2J 3,000 cc นะคะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็น แคปเปิดได้นะคะทุกท่าน ล้อแม็กสวยเล่มทะเบียนครบนะคะ ขายเงินสดนะคะ 148,000 บาทค่ะ พร้อมโอนให้เลยทีเดียวนะคะ ท่านใดที่สนใจ Nissan navara cab เครื่องเบนซินคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ไปดูไปทดลองขับก่อนได้นะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ คุยกันได้เจรจากันได้นะคะ กับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ